ครับเราจะมาลองมิตซูบิชิกันนะครับ ตัวนี้จะรหัสเครื่อง เค สาม เอฟ นะครับผม โอ้มิตซูนี่ต้องดูท่อนะครับ ท่อเสียเนี่ยขาวๆจากโรงงานอย่างนี้ถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับ แต่รุ่นนี้ก็จะมีไดชาร์จเป็นเขาในตัว มันชาร์จเต็มมันตัดเองมันนะครับ ของเราติดเครื่องรองน้ำให้ทุกตัวนะครับ แล้วก็เครื่องเราก็รับประกันไปเลยว่า เราไม่มีแกะมีเปิดนะครับ เครื่องเดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับ standard เอ้าไปฟังเสียงเลยครับ ไป โอ้โห เดี๋ยวน้ำมันเครื่องก่อนเครื่อง โอ้ขึ้นไวขึ้นไวน้ำมันเครื่องขึ้นครับเดี๋ยว โอ้ เวลาเร่งมาดูน้ำมันด้วยเลย โอ้ติดดีครับเร่งไม่มีสะดุดนะครับ ไม่มีไอไม่มีหลวมครับน้ำมันขึ้นดีโอ้ เดี๋ยวครับ โอ้โห เบานิ่มเร่งดีครับไป เดี๋ยวเราจะลองไดชาร์จให้ด้วยนะครับเดี๋ยวครับ